พราว เราจะเริ่มบันทึกหน้าจอแล้วนะครับน้องกีเกียอยู่แล้วพร้อมไป สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก
หนึ่ง สองสอง
สองสามสาม
สองสี่แปด
สอง
สองสี่แปด
สองห้าสิบ
แปด
สอง
สองหกสิบ
ห้า
สองหกสิบ
สองสอง
สอง
สอง
เจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้า
สองสี่เจ็ดสี่ สองแปด
สอง
สิบแปด
เก้าสิบแปด
สองสิบเป็นยี่สิบ
สองสิบยี่สิบสามสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสี่
สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบ โอ้โห
ยี่สิบสี่
น้องพราวสุดยอดเลยครับแน่น้องพราวเก่งมากเลยนะครับน้องอันปันก็เก่งนะลูกเนาะอ่า น้องเกียร์เกียร์ก็เก่งอ้าวนะวันนี้สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับแน่เมื่อกี้ เราได้ฝึกท่องสูตรคูณไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็คือท่องสูตรคูณแม่สองนั่นเองนะครับอ้าววันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การบวก ที่มีกลุ่มเท่าเท่ากันหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการคูณนั่นเองนะครับ เป็นชื่อของภาษาอังกฤษก็คือ multiplication นะครับก็คือการคูณนั่นเองนะครับอ้าวเรามาดูภาพแรกกันเลยครับน้องพราวครับน้องเกียร์เกียร์ครับน้องอันปันครับมีกี่แถวครับลูก มีกบอยู่กี่แถวเนี่ยอ่ามีกบอยู่สองแถวครับเก่งมากครับมีกบ
สองแถวค่ะ
มีกับสาม
อยู่สองแถวครับ แต่ละแถวมีกบอยู่กี่ตัวครับ
สาม
สามอ่า เพราะฉะนั้นมีกบทั้งหมดอยู่กี่ตัวเอ่ย มีกบทั้งหมดอยู่กี่ตัวครับ
หกตัวค่ะ
หกตัวถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นสองคูณสามเท่ากับหกนั่นเองนะครับอ้าวเราไปดูภาพที่สองครับมีมดกี่แถวครับ มีมดอยู่กี่แถวครับอ่ามีมดอยู่สี่แถวน้องพราวช่วยเปิดไมค์นะครับลูก
สาม
อ่าน้องพราวเปิดไมค์เลยนะครับ พราวจ๋าเปิดไมค์เลยลูกขอบใจมากครับแต่ละแถวมีมดอยู่กี่ตัวครับ
สี่ตัวค่ะ
สี่ตัวค่ะ
เอาอีกทีอีกทีแต่ละแถวมีมดอยู่กี่ตัว แต่ละแถวแต่ละแถว สี่หรือสาม
สี่ค่ะ สี่ค่ะ
สี
แน่ใจนะ
่
แน่ใจนะ อ่าเรามาดูกันครับหนึ่งแถวมีมดกี่ตัว อ่า ในหนึ่งแถวเนี่ยมีมดกี่ตัวลูก one two three and four
สาม
อ่ามีสามตัวถูกต้องครับเพราะฉะนั้นมีมดทั้งหมดกี่ตัวครับ
ค่ะ
มีมดทั้งหมดอยู่กี่ตัวเอ่ย
สามตัวค่ะ
ทั้งหมดทั้งหมดลูกน้องกีกีครับทั้งหมดครับมีมดทั้งหมดอยู่กี่ตัวครับทั้งหมดครับ
สิบสองตัว
สิบเท่าไหร่นะ พราวเท่าไหร่ลูก
สิบสองตัวค่ะ
สิบสองตัวถูกต้องครับอ่า มีมดอยู่สี่แถวแต่ละแถวมีสามตัวดังนั้นมีมดทั้งหมดอยู่สิบสองตัวนั่นเองนะครับอ้าวเรามาดูผึ้งบ้างครับ อ่า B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  อ้าว <coughs> มีผึ้งอยู่กี่แถวครับ
สามแถวค่ะ
มีผึ้งอยู่สามแถวครับ แต่ละแถวมีผึ้งอยู่กี่ตัวครับ แต่ละแถวมีผึ้งอยู่กี่ตัวครับ
ห้าตัวค่ะ
อ่าห้าตัวถูกต้องครับนี่ มีผึ้งทั้งหมดอยู่กี่ตัวครับทั้งหมดครับ
สิบห้าค่ะ
สิบห้าตัวเก่งมากครับน้องเกียร์อ้าวต่อไปอันนี้ตัวอะไรในพวกเรา เต่าทองหรือเปล่าอ้าวแมลงเต่าทองมีกี่มี
ดาวทางบินไปบินมาโอ้
จ้าอ้าวมีกี่แถวเอ่ยน้องพราวมีกี่แถวลูก
มีสี่แถว
อ่ามีสี่แถวถูกต้องครับแต่ละแถวมีเต่าทองกี่กี่ตัวคะ
สี่
สี่ตัว
ตัวค่ะ
สี่ตัวค่ะมีเต่าทองทั้งหมดกี่ตัวครับ มีเต่าทองทั้งหมดกี่ตัวครับ
สิบหกตัวค่ะ
สิบหกตัวเก่งมากนะครับเยี่ยมเลยครับอ้าวต่อไปให้เรียนวาดภาพครับอ่า จัดเรียงดาวให้เป็นสองแถวอ้าวจัดเรียงดาวให้เป็นสองแถวครับอ้าวเรามาตั้งแถวก่อนนะครับ จัดเรียงดาวให้เป็น สองแถวเอ๊ะใครวาดรูปดาวเป็นบ้างเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวหนึ่งแถวครับโอ้โห
หนูวาดเป็นแต่ว่าหนูวาดแบบ
ทำไมดะ
KruTon ไม่เป็นแต่ว่าหนูวาดแบบ
เออลูกได้ครับอ้าวหนึ่งแถวที่หนึ่งและแถวที่สองครับอ่าแต่ละแถวมีกี่มีกี่ดวงลูก แต่ละแถวนั้นมีดาวสี่ดวงครับอ้าวเราแถวที่หนึ่งก่อนนะครับอ้าว อาจจะไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะลูกเนาะ
หนูชอบว่าแฉกทีแลมันจะดูเบี้ยวๆบิดบิดเบี้ยวๆค่ะ
นั่นน่ะสิน้องพราวลูกของคุณครูต้นก็เหมือนกันเลยนะเนี่ย
นี่ก็ยืด ยาว
หนูชอบวาดดาวแบบ
อ้าว
นี้
ไหนลูกอ่าได้เลยครับหรือว่าใครจะชอบขนาดแบบนี้ก็ได้นะครับ
หนูชอบวาดดาวแบบนี้
แถวที่หนึ่งสี่ดวงอ้าวแถวที่สองครับอ้าวขอเป็นแบบ อ่า ขอบใจมากครับที่ให้แนวคิดครับน้องอันปั่น อ้าว
พอหนูวาดแบบนี้หนูรู้สึกเหมือนว่าหนูจะวาดไม่ค่อยสวย
จ้าไม่เป็นไรจะโด่งน้องพราวครับคุณต้นก็ไม่สวยนะเนี่ยแต่ก็พอวาดได้ใช่ไหมลูกอ้าวต่อไปครับข้อที่สองครับ
ขอดูหน่อยสิ
จัดเรียงลูกบอลให้เป็นสามแถวแถวละสามลูกครับลูกอ้าวทุกคนลงมือทำครับข้อที่สองครับ จัดเรียงลูกบอลให้เป็นสามแถวแต่ละแถวมีลูกบอลสามลูกอ้าวสิ่งแรกคือสิ่งแรกก็คือทำให้เป็นแถวก่อนครับอ้าว แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามครับ
อันนี้หนูเรียนแล้วนะคะ
จ้าแต่ละแถวมีกี่ลูกนะ
ที่ตรง
สามลูกใช่ไหมลูกอ่าแถวที่หนึ่งสามลูกครับ แถวที่สองก็สามลูกครับ แถวที่สามก็สามลูกอ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ โอ้คุณครูต้นลืมเขียน
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหหลายคนเก่งมากเลย
แล้วหนู วาดรูปเป็นอย่างนี้
ไหนลูกว้าวลูกบอลสวยซะด้วยนะครับอ้าวต่อไปน้องเกียร์เสร็จหรือยังเอ่ย
นั่นไม่ใช่ลูกบอลนั่นคือวงกลม
เนี่ยจากครูต้นใช้วงกลมแทนลูกบอลแล้วกันนะลูกเนาะนะครับน้องพราวเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะน้องเกียร์เสร็จหรือยังลูก
ไปต่อไปเลยนะคะ
เสร็จแล้วนะครับอ้าวเราไปหน้าที่สามกันเลยครับอ้าว มีผึ้งกี่แถวครับมีผึ้งกี่แถวครับ
สามแถวค่ะ
มีผึ้งอยู่สามแถวค่ะแต่ละแถวมีผึ้งกี่ตัวครับ
สามตัวค่ะ
สามตัวครับดังนั้นแถวที่หนึ่งมี สามตัวแถวที่สองก็ สามตัวและแถวที่สามก็ สามตัวดังนั้นมีผึ้งทั้งหมดกี่ตัว
สามบวกสามก็เท่ากับหก
มีกี่ตัวครับ
สาม หกบวกอีกสาม
ก็จะได้เท่ากับ
หก แปดเก้าค่ะ
อ่ามีผึ้งทั้งหมดเก้าตัวไม่ยากเลยใช่ไหมครับน้องพราวครับน้องอันปันตอบได้น้องเกียร์สู้ๆอ้าวต่อไปข้อที่สองครับมีผึ้งกี่แถวครับ
สองแถวค่ะ
มีผึ้งอยู่สองแถวค่ะแต่ละแถวมีผึ้งกี่ตัวครับ
ห้าตัวค่ะ
แต่ละแถวมีผึ้งอยู่ห้าตัวดังนั้นจึงเขียนในรูปของการบวกก็จะได้ ห้าตัวในแถวที่หนึ่ง และ ห้าตัวในแถวที่สองดังนั้นมีผึ้งทั้งหมด
สิบค่ะ
กี่ตัวสิบตัวเยี่ยมมากเลยครับน้องอันปันครับ
สิบตัวค่ะ
เก่งมากค่ะน้องเกียร์เกียร์ครับน้องคราวครับ ต่อไปเราไปดูโจทย์ปัญหากันบ้างนะครับอ้าวข้อที่สี่แล้วนะวันนี้ไวมากเลยเนี่ยพวกเราสุดยอดเลยนะเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาข้อที่สี่แล้วเนี่ย ตั้งใจสุดๆอ้าว น้องพราวช่วยอ่านโจทย์ข้อที่หนึ่ง ของข้อที่สี่ให้ฟังหน่อยครับ อ่าน้องพราวอ่านนะ
คุณครูรู้ไหมว่าเมื่อกี้หนูไปเข้าห้องน้ำแล้วจากนั้นหนูก็มาเขียนแล้วหนูเขียนไม่ทันคุณครูก็เลยพยายามเขียนให้เร็วที่สุด
โอ้เยี่ยมมากเลยจากน้องเกียร์ขอบใจมากอ้าวน้องพราวครับน้องพราวอ่านโจทย์ให้คุณต้นฟังหน่อยครับกับเพื่อนๆครับ
แล้วก็เสร็จแล้ว
มีเด็ก
มี เด็กยืนเรียงกับ มีเด็กยืนเรียงกันเป็นสี่แถวแต่ละแถวมีเด็กหกคน มีเด็กร่วมกันทั้งหมดกี่คน
อ่า
รวมกันกี่คน
มีเด็กยืนเรียงกันสี่แถวแต่ละแถวมีเด็กหกคนมีเด็กรวมกันทั้งหมดกี่คนอ้าวโจทย์ถามอะไรครับข้อนี้โจทย์ถามอะไรเอ่ยโจทย์ต้องการทราบอะไรครับโจทย์ต้องการทราบว่ามีเด็กทั้งหมดกี่คน
หก
ทั้งหมดกี่
ใช่ลูก อ่ามีเด็กทั้งหมดกี่คนอ้าวคราวนี้เรามาดูแถวที่หนึ่งมีเท่าไหร่ลูก เรามาดูแถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งมีเด็กกี่คนครับ
หกคนค่ะ
อ่ามีหกคนก็หกบวกอ่า ใช่ไหมลูก แถวที่สองมีกี่คนเอ่ย เท่ากันใช่ไหมลูกก็หกบวกอ้าว แถวที่สามก็
แล้วก็บวกอีกทีหนึ่ง
หกบวกอ่าและแถวสุดท้ายแถวที่สี่ก็คือ หกบวกอ่า อ่ะ
โอ้โอ้ตายละ
โอ้อ้าวมีกี่แถวเอ่ยตอนนี้มีอยู่ สี่แถวแถวละหกเป็นเท่าไหร่นะ
สองสิบสามสิบสี่
อ้าววิธีคิด
ห้า
หกบวกหกก่อนอ้าวเรามาหกบวกหกก่อนสิ
เจ็ด เก้า
หกบวกหกได้
สิบ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ยี่สิบสี่ค่ะ
อ่าหกบวกหกเท่ากับสิบสองอ่าฝั่งนี้ก็หกบวกหกเท่ากับสิบสองสิบสองบวกสิบสองเท่ากับ เมื่อกี้น้องอันปันตอบถูกแล้ว
สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่ครับอ่าคำตอบคือยี่สิบสี่ครับอ่า
ยี่สิบสี่ค่ะ
นะครับ สิบสองบวกสิบสองก็ ยี่สิบสี่แบบนี้นะครับอ่าไม่ยากเลยเนาะลูกเนาะต่อไป ข้อที่ห้าแล้วนะครับอ้าวคราวนี้ใช้ก้าวกระโดดครับเด็กๆครับอ่าเด็กสังเกตนะก้าวกระโดดทีละสามกี่ครั้งเอ่ย เจ็ดครั้งใช่ไหมลูกอ้าว คราวนี้น้องอันปันอ่านโจทย์ให้กับเพื่อนๆและคุณครูฟังบ้างอ้าวพร้อมไปน้องอันปันอ่านนะครับ
มาริโอ
มาริโอ
วางตัวนับไว้หน้า แถบจำนวนและ ก้าวกระโดดเจ็ดเก้า เก้าและ ละสามมาริโอจะ ไปลงที่จำนวนใด
อ่าเด็กๆดูจากลูกศรครับมีกี่ก้าวครับลูก น้องพราวมาริโอกระโดดกี่ก้าวครับลูก มาริโอกระโดด
ยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถูกต้องแล้วคำตอบถูกแล้วมามาริโอกระโดดกี่ก้าวครับลูก
เก้า
กระโดด เจ็ด
หนึ่งสอง
ก้าว
สาม
เจ็ดเก้าค่ะ
ก้าวละ เก้าเก้าเท่าไหร่นะเก้าละสามเพราะฉะนั้น เป็นเท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้น้องพาวตอบเท่าไหร่นะยี่สิบเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อ่ายี่สิบเอ็ดอ้าวไม่ยากเลยนะครับอ้าวคราวนี้ถ้าเราพูดกันถึงเรื่องของสูตรคูณก็จะได้แบบนี้ครับสาม
ค่ะ
ไปต่อ
หนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดอ้าวง่ายมากเลยใช่ไหมลูกทำเป็นสูตรคูณก็ได้
ตามไม่
นะครับ
ค่ะ
อ้าว อ้าวไหนลองพอเราลองสูตรห้องสูตรคูณแม่สามดูสิอ้าวสามหนึ่งสามสามสองหก
สองหก
สามสามเก้าสามสี่สิบ
สาม สามสี่
สองสามห้าสิบห้าสามหก
สอง สามห้าสิบห้า
สิบ แปดสามเจ็ด
หก ห้า
ยี่สิบเอ็ด
ห้าเจ็ด
เป็น
สามสอง
ยี่สิบเอ็ดเก่งมากครับน้องพราวครับน้องกีเกียครับน้องอันปันครับอ้าวเราไปหน้าที่สามกันเลยนะครับว้าวมีปริศนาให้พวกเรา
ยี่
ตามหาด้วยนะสิงานนี้อ้าว butterfly มีกี่กลุ่มเอ่ยพวกเราหาช่วยช่วยหากลุ่มหน่อยอ้าววงกลมได้นะครับเด็กช่วยช่วยวงกลมเลยนะครับอ้าวมี butterfly อยู่กี่กลุ่มครับ
สอง
อ้าว
สามส
one
ี่
สี่
ห้าค่
ห้า
two
ะ
หกเจ็ดแปด
ห้า
three
เก้าสิบ
four five อ้าวมี butterfly อยู่ ห้ากลุ่มครับอ่าเด็กๆเขียนห้ากลุ่มครับอ้าว ห้ากลุ่มของผีเสื้อและผีเสื้อแต่ละตัวมีแต่ละกลุ่มมีกี่ตัวครับ แต่ละกลุ่มมีกี่ตัวครับอ้าวมีสองตัวถูกต้องครับแต่ละกลุ่มมีสองตัวแล้วมีทั้งหมดอยู่กี่ตัวครับ
สองค่ะ สองบวกสองก็เท่ากับ
พี่พาวเท่าไหร่ลูก
หนูนับแล้วได้สิบ
เท่าไหร่ อ่าถูกต้องครับนับแล้วได้สิบถูกต้องเลยครับน้องพราวครับเยี่ยมมากเลยครับอ้าวมาดูผึ้งบ้างครับอ้าวผึ้งครับผึ้งมีกี่กลุ่มครับพวกเรา
ค่ะ แล้วก็ได้สิบ
ผึ้งมีกี่กลุ่มครับ วงกลมเลยนะ
สามกลุ่ม
หนึ่งอ้าวไม่สวยเลยเอาใหม่ อ้าวผึ้งมีกี่กลุ่มเอ่ย
หนึ่ง
ค่ะ
อันปัน
สาม
อันปันมีผึ้งกี่กลุ่มลูก
สี่ สี่กลุ่มค่ะ
อ่ามีผึ้งอยู่สี่กลุ่มค่ะ แต่ละกลุ่มมีผึ้งกี่ตัวครับ
สามค่ะ
สามตัวมีผึ้งทั้งหมดอยู่กี่ตัวครับ
สิบสองตัวค่ะ
หนูนับแล้วได้สิบ
อ่าสิบสองตัวเก่งมากครับอ้าว เรามาดู แมงปอครับอ่า แมงปอมีชื่อเป็นภาษาเหนือด้วยนะน้องพราวน้องพราวรู้จักแมงปอไหมลูก ภาษาเหนือว่าไงลูก กัมบี้ <laughs> กัมบี้แม่นก็ลูก
หนูไม่ค่อยได้ยินค่ะ เรียนได้ยังอ่ะ
จ้ากัมบี้ครับกัมบี้อ้าวผีเสื้อเข้ามากัมเบอร์ส่วนแมงปอเข้ามากัมบี้นะครับอ้าวมีกี่กลุ่มครับลูกกัมบี้มีกี่กลุ่มเอ่ย
สองกลุ่มค่ะ
กัมบี้กัมบี้อ่ากัมบี้มีแค่สอง
สองกลุ่ม
สองกลุ่ม
กลุ่มนะครับอ่า แมงปอมีสองกลุ่มแต่ละกลุ่มมีกี่ตัวครับ
หนึ่งตัวค่
หนึ่งกลุ่ม
หนึ่
ะ
ค่ะ
งตัวมีผีมี
หนึ่งตัว
มีกัมบี้ตึงมดกี่ตัวลูก
สองค่
เอ
ทั้งหมดสองตัว
ะ
อสองตัวนะครับอ้าว
ค่ะ
วันนี้เรียนภาษาไทยตัวเนาะเรียนภาษาเมืองตัวเนาะลูกเนาะอ่าภาษาถิ่นนะครับเรียกภาษาถิ่นนะครับอ้าวผีเสื้อภาษาถิ่นว่าไงลูกภาษาถิ่นผีเสื้อ กำยังก็กำยังก็ กัมเบอร์หรือกัมบี้
เออ
เออกัมเบอร์ถูกต้องครับ
เออแล้วมาไปข้างล่างเหรอคะ
อ้าว แล้วแมงปอแล้วลูกแมงปอมีชื่อเป็นภาษาถิ่นว่าไงลูกแมงปอ
กัมบี้
กำยังก็ กัมบี้
คุณครู
<laughs> เก่งมากครับเก่งมากครับน้องพราว
เล่นได้ยังอ่ะหนูเบื่อ
จ้าจ้าจ้าอ้าวเราไปดูโจทย์ปัญหาบ้างครับอ่า มาดูมดครับแต่งเรื่องราวให้สัมพันธ์กับภาพโดยใช้ โจทย์นะครับในข้อที่สามนี่นะครับลูกอ่ามาช่วยในการแต่งนะครับอ้าว มีกี่กลุ่มครับลูก มดมีกี่กลุ่มแบ่งกลุ่มก่อน มดมีกี่กลุ่มครับ มดมีกี่กลุ่มลูกเอาเป็นแถวดีไหมลูกน้องพราวแต่งง่ายดีเนาะอ้าว
สอง สองตัว ค่ะ
สองแถวเลยครับอ้าวสองแถวเลย
ของหนูเขียนไม่ได้เพราะว่ามันมันดูแปลกๆค่ะนั่นแสดงว่าหนูจะต้องเอามา
ง่ายๆครับ จ้ะจ้ะจ้ะอ้าว
เขียนก่อนค่ะ
สองแถวของมดใช่ไหมลูก อ่าสองแถวของมดครับนี่ครับอ่า สองแถวของมด อ่า สองแถวของมดนะครับ แต่ละแถวมีมดกี่ตัว
สี่ตัวค่ะ
สี่ตัวครับอ่า สี่ตัวครับอ่าสี่ตัวในแต่ละแถวใช่ไหมลูก อ่าในแต่ละแถวครับ อ้าว มีมด รวมเป็นอ้าวรวมเป็นครับ เหมือนกับโจทย์ข้างบนเลยนะครับรวมเป็น รวมเป็นกี่ตัวเอ่ย สองแถวของมดสี่ตัวในแต่ละแถว รวม มดมีกี่ตัวเอ่ย รวมมดมีทั้งหมดกี่ตัวครับ
เดี๋ยวนะคะ
แปดตัว
อ้าวแปดตัวครับเก่งมากครับน้องพราวครับรวมเป็นแปดตัวจ้ะง่ายมากเลยเนาะลูกเนาะ
เราเขียนก่อนนะ
อ้าว เก่งมากนะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับวันนี้
ง่ายมากเลยค่ะแต่เขียนยาก
ง่ายมากเลยครับ
เขียน
อ้าว ต่อไปตั๊กแตนอ่า ตั๊กแตนนะครับตั๊กแตนนะครับอ้าว มีกี่แถวครับลูก ตั๊กแตนมีกี่แถวคะอ่าหนึ่งแถวครับเหมือนโจทย์ข้อแรกเลยครับหนึ่งแถวอ่า
หนึ่ง
หนึ่งแถว ของตั๊กแตนครับอ่า มีไม้ตรีด้วยนะเพราะว่าต่อเต่านั้นเป็นอักษรกลางนะลูก ตัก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  ตักตั๊กแตนครับหนึ่งแถวของตั๊กแตนนะครับ
นั่น ไม่ใช่เหรอคะ
อ่า ตัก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  <laughs> อ้าว
คุณครูหนูขอเขียนว่าแถวของ แตนได้ไหมอ่ะ
อ่าแถวของแตนได้ครับโอ้โหแตนนี่มันคล้ายๆกับผึ้งนะลูกอันนี้เขาเลยเลยต้องใส่คำว่าตักมาด้วยนะครับเออจึงจะได้ไม่เหมือนกับผึ้งเนาะอ้าวหนึ่งแถวของตั๊กแตน และตั๊กแตนนั้นมีกี่ตัวครับลูก
สี่ตัวค่ะ
สี่ตัวครับเออสี่ตัวในแต่ละแถวครับเก่งมากครับ
ทำยังไง มองแถว เอ่ม ข้อแรกก็ยังเหมือนกับ
เก่งมากครับน้อง
แมงมุมอยู่ดี
เกียร์เยี่ยมเลยครับเออ
มันเหมือนแมงมุมอ่ะ
อ่า สี่ตัวในแต่ละแถวอ้าวรวมเป็นรวมเป็นกี่ตัวเอ่ย น้องพราวตอบได้แน่แน่
สี่ตัวค่ะ
เก่งมากครับรวมเป็นสี่ตัวค่ะเก่งมากเลยนะครับ อ่า เยี่ยมมาก โอ้โห พร้อม
เสร็จแล้วค่ะ
ดาวโลก อ่าเยี่ยมมากเลยครับ โอ้โหคุณอารมณ์ดีมากเลยนะคะ ยิ้มอย่างเดียวเพราะว่ามัน ง่ายและก็แสนสนุกด้วยค่ะอ้าว น้องเกียร์เกียร์เสร็จหรือยังครับลูก น้องพราวเสร็จหรือยังครับ
เออโดนัทที่ อร่อย
ยังไม่เสร็จค่ะลูกเขียน
โดนัท
ยังไม่เสร็จนะ
เสีย
ช้านิดหน่อยค่ะ
ครับอ่าสู้ๆครับคุณต้นเชียร์อยู่จ้า
โดนัทแต่
โอ้โหวันนี้มีของเล่นมาอีกแล้ว ตัวอะไรเอ่ย
นุ่ม หยิบได้ยูนิคอร์น บีบได้ด้วย แล้วก็จะกลับ
อ่า
คุณครูรู้ไหมว่าหนูเจ็บหลายตรงซะเหลือเกินนอกจากเป็นตรงเท้าก็โดนประตู
สู่ร่าง
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
หนีบแล้วตรงนิ้วนี้ ก็โดนกรรไกรทิ่ม
อันนี้ก็มีอันนี้ก็เป็นค่ะ
โอ้ เจ็บไหมน่ะ
บีบได้
และตรงนิ้วโป้งนี่
กับ
อุ้ย
ก็โดนมาสองครั้งแล้วด้วย
เจ็บไหมมีแผลหรือเปล่า เหรอลูก
สองมือข้างเนี้ยโดนมาสามครั้งแล้วค่ะ
โอ้โหต้องระวังนะลูกเพราะว่ากัน
นิ้ว ก้อยนิ้วหนึ่งแล้วก็นิ้วโป้งสองครั้ง
โอ้โห
แล้วก็เท้าข้างเดิม
จ้าต้องระวังต้องระวัง
โดนประตูหนีบ
เพราะว่ากรรไกรและก็ประตูนั้นเป็นของมีคมใช่ไหมคะลูก <laughs> เล็บหนีบมือนี่ยุ่งเลย
ตรงไหนประตูมันไม่ใช่ของมีคมแต่ว่าตอนนั้นน่ะรู้ไหมว่าเท้าหนูอะโดนสองรอบแล้วค่ะ
อ๋อ
เท้าหนูอะโดนประตูหนีบสองรอบแล้ว
จ้าเอาน้องพาวเสร็จหรือยังลูกน้องพาวเสร็จหรือยังครับ
อันนี้รอบที่สาม เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับโอเคครับอ้าวเกียร์น่าจะเสร็จแล้วนะลูกนะอ้าวเราไปหน้าที่สามกันเลยอ้าวหมดแล้วไม่มีแล้ววันนี้ทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ยพวกเราทำได้หมดเลยเนี่ย
เก่งค่ะพี่เชน
สุดยอดเลยจ้า
เรียนไม่เสร็จเลยค่ะ
โอ้โหเก่งจริงๆเลยนะครับเออเยี่ยมมากๆเลยนะครับเอาละสำหรับในการเรียนวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวกเพิ่มทีละเท่าเท่ากันหรือว่าการคูณนั่นเองนะครับเออเด็กๆอย่าลืมท่องสูตรคูณแม่สองนะครับแม่ห้าแม่สิบนะเออแล้วสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันอีกนะครับน้องพราวครับน้องเกียเกียครับน้องอันปันครับ
โอ้ยเยอะแยะกว่าจะถูก เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
สัปดาห์หน้าเจอกันนะลูกเนาะอ้าวสัปดาห์นี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมหาอะไรกินก่อนนะลูกเดี๋ยววิชา
สวัสดีค่ะ